นี่ผักบุ้งแก้วย่ำนี่คักอีหลีย่ำฝนเนาะคุณเนี่ยคุณยายเพิ่นเฮ็ดพุ่นน่ะ อาดขายงามคักเพิ่นผักบุ้งยายเก็บมื้อนี้ก็เก็บคือเก่าซุมื้อเก็บหลายได้มื้อละหลายปานใดตาเก็บผักบุ้งแก้วนี่
เมื่อวานมันได้เก็บสี่ร้อยกว่าวัน
สี่ร้อย
ครับ
มัดละสิบบาทนี่บอกไปส่งเขานะ
มันละครับครับครับไปส่ง
ไปส่งกับสิบ สิบสี่กำต่อร้อย
เมื่อวานหันเก็บหลายก็ได้หลายนะ
โอ้สิบสี่กัน บ่โอ้ไปชมวิธีการ
ในมือละอันย่างต่ำก็เว้าเอาสองร้อยโลดไป
เอาสองร้อยโลดอย่างต่ำ
เออสุดยอดสุดยอดเยี่ยมยอด
เออ มันบ่ได้ทอกันเบิดดอก
เดี๋ยวครับไปเบิ่งอันนี้
มัน แล้วแต่เขาสิเก็บหน่อยเก็บหลาย
เมื่อเมื่อนี้ที่มาเบิ่งวิธีการปลูกผักบุ้งแก้วตาตายคุณ คุณลุงสนานนะครับมาเบิ่งได้อผลงามดีๆอู้คักเลย
ครับครับครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชน และก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ นี่ครับวันนี้มาชมการปลูกผักบุ้งแก้วเพื่อสร้างรายได้ได้ได้วันหนึ่งอย่างขี้ลายนี่สองร้อยสามร้อย สุดยอดเลยครับเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของเพิ่น
จะเก็บ
ว่าเป็นไผนะ คุณลุง
ครับ
ลุงสนานสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมคุณยาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยายสวัสดีครับยายซื้อหยัง
อัน
ซื้อหยัง
ย่ายไก่
ยายไก่
ย่ายไก่
บ้านยังนี่
บ้านฟังแดง
หมู่สิบเจ็ด
บ้านฝั่งแดงโอ
หมู่สิบเจ็ดตำบลให้ยองอำเภอบางโคนจังหวัดสกลนคร
้ อยู่นี่อยู่นี่เป็นเป็นเป็นศูนย์เรียนรู้
เป็นศูนย์เรียนรู้ครับ
แต่ว่า ผม
โคกโคกของหน้าโมเดล
อ่าโคกหนองนาโมเดลแต่ว่าผมสิมาเจาะเรื่องการปลูกผักบุ้งแก้วตา
ครับ ครับครับ
คุณลุงสนานลุงสนานนี่เป็นเกษตรกรตัวอย่างของอำเภอบางโคน
เป็นเกษตรกร ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับครับ
เป็นไงเขาปลูกผักบุ้งแก้วลุง
มันกับปลูกง่ายอยู่ครับมัน
เป็น
ครับ
อ่าเฮาลงหนองจังซั่นเลยบ่
ลงหนองเลยครับ
อ่า
เนี้ยปลูกไปใส่ฝุ่น
เน็บเน็บเน็บปลูกไป
โอ้เน็บปลูกแล้วก็เอาลงน้ำฝนอาศัยน้ำฝน
อ่า เอาใช้น้ำฝนครับ
ใส่น้ำฝนนี่ล่ะ
เอาอันเริ่มต้นอันอันจังซี่นี่เฮาเฮาเฮาย้ายล่างอยู่นี่ เฮาเก็บขึ้นมาแล้วเฮาก็มาล้างจังซี่สุก้านเลยบ่ยาย
ล่างแล้วก็ไปส่ง ไปขายละบัด
ล้างล้างแล้วเก็บออกล้างออก
อืมโอ้บ่
มันอันนั้นมันมันแช่น้ำเนี่ยมันเขาต้องได้ล้างครับ
อ๋อ
นอกจากยอดไหลมันจะขึ้นสูงสูงเขาจังบ่ได้ล้างมันส
ครับ
งามๆจังซั่นแล้วสิได้
วกเอาไปเลย
เออ
แล้วเนาะจัง
นี่งามๆเนี่ยนี่
โอ้นี่นี่
อือ
สวยดีนะเนี่ย
แล้วบัดนี้ยายเอาไปมัดร่วมกันบ่ยาย
ไปมัดร่วมกันเป็น
ครับครับ
มัดร่วมกันเป็นกำละ
อืม
กำละจังได
สิบบาท
กำละสิบบาท
กำละสิบบาทครับ
อ่าคัน
อ๋อ
กำละสิบบาท
ขายส่งก็ เจ็ดกำ
อืม
ห้าบาทร้อยหนึ่งก็สิบสี่กำ
อ๋อ
แม่ค้าเขาละหัดจังซั่น
เขาเจ้าเขาเจ้ามาถึงสวนเฮาบ่มารับ
บ่เอาไปส่งเฮียน
บ่ไปส่งเขารถผมก็จะมีมาบ้านมาด้วยนี่
บ่
ครับ
สิบสี่กำต่อร้อย
จะทำได้
มื้อหนึงยายเพียงใด ได้ได้ได้หลายปานใดมื้อหนึงนี่
มือหนึ่งบ่ได้หลายเด้
ไว้ได้บ่ได้หลายนี่เท่าใด
ก็เอา
ถ้าได้ว่าว่าโลด
แบบว่า ได้สองร้อย
สองร้อยต่อมื้อ
หาอย่างอื่นนำยี่สิบ
เอาอย่างอื่นเด้บ่เอาแต่
ว้า อันนี้เอาแต่ผักบุ้งก่อนเออจะเจาะลงไปอีกเออก็คือผักบุ้งแก้วนี่มือละสองร้อย
ครับครับ
จ้า
ย่างขี้ไร่นี่
อย่าง
นะครับครับ
ยาย
นี่ละ
ยังขี้ไร
ได้สองร้อยนั่นละ
ลุงปลูกปลูกวัดปีบ่ผักบุ้งแก้วเฮานี่
บ่ได้
ใครมีน้ำปลูกได้เบิดปีอันนี้มันน้ำแดงบ่ได้ปลูก
อ่า
มันหน้าเฮามันน้ำบ่สะดวก
น้ำน้ำบ่ได้น้ำบ่ได้มันน้ำบ่ได้ครับ
อ๋อ ก็คือก็เลยปลูกแต่ยามมัน
ก็ปลูกแต่ยามวางฝนตกนี่แหละ
ยามฝนอย่างเดียว
ครับนี่แหละแล้วก็ที่ทดลองเบิ่งนี่ละนี่ผักบุ้งยามฝนนี่
เนาะ ครับครับครับ
แต่แล้งก็ปลูกอยู่มันเบิดบ่มีน้ำเลย
อืมอืม อ๋อ
ลามงัวกินแล้วมันก็ปรุงใหม่
ครับครับครับก็คือ
อ่า
ก็คือน้ำฝนตกมาเขาก็เอาลงปักปักเลย
ครับครับครับฝนตกมากกันนี่แหละก็เฮ็ดใหม่
นี่ ซอยกันสองเท่า
ครับ
ได้การเลย
แต่มี
ลูกไผล่ะก็เอามา
เออ
มีแต่ผมปลูก
ปักลง
บ่
ใช่บ่ได้ปลูกน้ำดอก
เอาบัดที่นี่บัดที่นี่เขาเก็บขึ้นมาเนี่ยยายผมมันเก็บแต่เด็กๆผลบ่ยาย
อันก็ลูกแล้วเก็บมาให้
โอ้ย ลูกมาลูกลูกมาปาดได้
อ๋อเก็บมาให้แล้วเขาก็มาล้างทำความสะอาดแล้วก็ไปขาย มือละร้อยสองร้อยสบายเลยเนาะนี่นี่คือแนวทางการปลูก
ครับครับครับ
เดี๋ยวบัดนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตตามเพื่อผมไปส้มเบิ่งหม่องหม่องพ่อปลูกน่ะปลาย่างย่างไปก่อนไปทางไหน เอาย่างไป อันนี้อันนี้คือพื้นที่การปลูก
ครับครับ
เอามีเท่านี้บ่
โอ้ยพูนพูนแปลงหนึ่ง
โอ้แปลงนึงอยู่พุ่น
ครับเดี๋ยวต้องค่อยไปอีก
เวลาเวลาการปลูกเขาเฮ็ดจังได
ก็ปลูกเน็บลงนี่แหละเป็นม่องเป็นม่องใหม่นะครับนี่
อ๋อเสียบเลยบ่ตาก้านมัน
เสียบเลยนะครับตัวนี้ม้วนนี่เสียบบ่ม้วนนะบ่ได้เสียบมันเกิดเองนะครับ
บ่บ่บ่ต้องลงน้ำ <laughs> มันเปียก
มาลง อ่า
อันบ่เป็นหยัง
เออบ่แปลงเพิ่น
เอาเอาหมายถึงว่าเอาก้านนั้น
ครับครับครับ
จังซี่
การที่เงาซ้ำนี่ก็เน็บเป็น
อ่าเน็บไปเรื่อยๆความห่างก็แล้วแต่เฮา
เป็น แล้วแต่สิถนัดเฮ็ดครับแล้วแต่แล้วคนเขาก็เฮ็ดเงา
อืม เออ
คือผมเฮ็ดเป็นม่องยามใส่ฝุ่นใส่อันนั้นมันสิง่าย
บ่
ถิ่มลงเงาเงาไปนะ
สายพันธุ์ผักบุ้งนี่มีส่วนบ่ตามันคือขาวงามแต่มันเป็นน้ำหยัง
เอามันผักบุ้งแก้วสายพันธุ์มันเนี่ย
ผักสายพันธุ์ผักบุ้งแก้วมันก็เป็น
ครับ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 
หลายอย่างไปทั้งพุ่นจังไงพุ่น
อันนี้ผักอันนี้อันนี้อันผัก
โอ้ปลูกผักกันจองน้ำ
ปลูกผักกันจองใส่นี่นะ
เออ
กันจองนี่
ได้การเลยอ้อมเลยตัวนี้
อ้อมแล้วครับผม
โอ
งาน้ย่ามก็สิปลูกผักสะแงงอ้อมปละบัด
ครับครับ
ธรรมชาติ
เออตะเกียบอันนี้ก็คืออันนี้ก็เป็น
อันนี้ข้องใส่ไก่ครับข้องใส่ไก่โคกน้องหน้าเบิ่แล้วครับนี่
โคกน้องหน้าอ้อม โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเบิ่งแต่ละอย่างอ่าเดี๋ยวตะวามือนี่เอาเอานี่ก่อน
เอาไปไปยัง โอ้
ตา
ครับ
เขาใส่ปุ๋ยบ่อันนี้
ใส่ได้ต้องใส่ครับ
เขาปุ๋ยเอาปุ๋ยยังใส่เขา
ปุ๋ยปุ๋ย
ปุ๋ยทาง
ปุ๋ยยูเรียก็ได้
ปุ๋ยยูเรียสูตรใด
สูตรศูนย์ศูนย์
ศูนย์
นี่บ่
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
ครับ
ศูนย์ สิบสี่ศูนย์ศูนย์บ่ใหญ่
ครับครับแม่นอยู่หรอก
วานลงเรื่องสิเลยบ่
วันใส่ถิ่มที่เงาไปแล้วก็แล้วก็เครื่องฝุ่น
อ๋อบ่
ครับ
เอาเอียงก่อนเอาเนี่ยก่อนปูน
ฝุ่นฝุ่นขี้ขี้งูขี้งัวเฮานี่ละ
ปูนปูนขี้งัวขี้ควาย อ๋อหวานลงเลย
แต่ว่าฝุ่นผมมืดส่วนมากก็ใส่ต้องใส่ฝุ่นหลาย
ครับครับ
ให้มันได้หลายไว้ ใส่ปุ๋ยคอกนั่นล่ะเออ
เออเอาปุ๋ยคอกหว่านลงเลย
อืม
อายุมันได้อยู่โดนบ่แต่อันผักบุ้งนี่
ไม่มันก็เบิดฝนเบิดพุ่นแหล้วเนาะ
คันบ่มีน้ำพุ่นติ
ครับเอาจนบ่มีน้ำหมดแล้ว
จนเบิดน้ำพุ่น เอาคือจังกันตามพื้นที่จังซี่นี่จำนี่เฮานี่ปลูกนี่ตาสร้างรายได้ได้หลายปานใดค่าว่า
อ่า โอ้มันก็นั้น
มื้อละสองร้อยได้อยู่บ่
กูเด้ไปเบิ่งตัวหุ่นจังหูจักตัวนี้มันนั่นก็เก็บทีนึงตัวนี้
เออเดี๋ยวจังขึ้นไปเบิ่งเทิงๆอันนี้ก็คือ การเก็บเฮาเก็บจังได
ก็ปาดเอาปาดเอา
เว้นมือบ่
บ่แล้วมันกะว่ามันหลายผุนเขาก็ปาด
อ๋อนี่ครับมันจังสีขึ้นมานี่
นี่ยอดงามๆนั่นก็ปาดได้นะเห็นบ่นะตัวนั้นตัวยาวๆเห็นบ่พุ่น
เอ อยาวจังซี่ยาวๆเออยาวๆจังซี่เออครับ
งามๆที่เลือดออกนะ แต่ว่าเขาปาดผมปาดไปทีนึงแล้วรอบนึง
ครับ ช่วงนี้เกษตรกรพูดถึงเนาะแต่ตาลุงสนานอัน
อืม
เป็นยุคของอาหารข้าวยากหมากแพง
ครับครับครับถือถือครับ
แม่นบ่ บัดที่นี่เฮาผลิตอาหารมานี่
อืม
คนที่ผลิตมาเนี่ยผมว่าอยู่ได้
ครับ
คนกินก็อยู่ได้คันถูกนะ
อะไร ครับเออ
<laughs> อาหารถูกมันบ่ยากเนาะ
เออครับครับครับ
อาหารถูกแล้วก็
อ่าอืม
คือยังเฮาปลูกบุ้งเนี่ยไปเฮ็ดอาหารได้หลายอย่างได้นี่เนาะ
ได้ละโอ้ได้หลายอย่างครับ
ลวกก็เฮ็ด
อืมโอ้ย
ต้มยำโอ้หลายอย่างได้อยู่
ครับครับหมูปลาผมก็
บ่
บ่ได้เกียร์ห้ำยากเลยเห็นบ่น่ะเศษมันน่ะ
อ๋อเก็บเศษมันถิ่มลงเลย
นี่หมูปลาอยู่หน้าเทิงพุ่นปล่อยอืม
อื มความลึกของการเอาปลูกนี่ลึกบ่ตา
โอ้ยนี่ดิเฮียงตื้อนึงนี่เด้ลงให้เบิ่ง
เพียงเข่าบ่ เอา <laughs> ตาจะลงให้เบิ่งโอ้ใส่เบิ่งเอาสั่นยกขึ้นมาเบิ่งดู
นั่นดิ
ยก
เฮียงเครื่องแข็ง
เออเออเครื่องแข็งเออเอายกยกผักบุ้งมาเบิ่งใส่บัง
โอ้นี่บ่
คันลงไปแล้วก็ได้
โอ้นี่บ่นี่เด้ยอด
ยกบังคันเฮาสิปลูกเฮาสิเฮ็ดจังไดเด็ดซ้ำใด
เฮาก็เด็ด
เอาเด็ดเบิ่งก่อนน่ะ
โอ้บ่จะเด็ดเด็ดมันง่าย
อ่า
<laughs> นี่เด้สมนี่นี่เอาซ้ำนี่ก็ปลูกนู่นเด็ดมึงโลดเลยนี่
เออเออ ใส่เบิ่งเออเอา
นี่เด้เฮาเฮาก็
อ่า โอ้บ่ต้องหยังบ่เอาคืออ๋อ
ดินใส่ถมไปน้ำมันสิฟู
อ๋อเด็ดเด็ดแล้วก็ฝัง
เออเออครับครับ
เอาขี้ดินฝังมาขึ้นมาบัดนี้
บ่ฟังก็ได้ครับมันนั่นนี่เดี๋ยวยอดเขาอย่างนี้นั่นเด้
อ๋ออ๋อนี่
เขาปาดแล้วเขาบ่ได้เอา
จังซี่ก็เด็ดลงได้
ครับก็ปลูกแล้วนี่
จิ้มลงเลย
ครับนี่
แล้วก็ขี้ตมคุ้มใจ
ครับครับมันแล้วก็ขี้ฝุ่นติ่งที่หลัง
อ๋อขี้ฝุ่นไปเต็งใจ
เอ่อฝุ่น <laughs> ฝุ่นขวกเขานี่ล่ะ
การการคันผู้เขาจีเริ่มปลูกเนี่ย อันลุ่มสนานคันเขาจะพูดเริ่มจากปลูกจากเฮ็ดจากถ้ำนี่
อืม
มีแนวไอ้ตามความคิดต่างที่เขาจะปลูกอย่างนี้เขาต้องมีพื้นที่น้ำร่องน้ำใช่ปะ
ครับครับครับถึกถึกถึก
น้ำต้องอยู่
ครับ
น้ำฝนอาศัยน้ำฝนก็ได้ คันเขาบ่มี
น้ำ
ยามแล้งจังซี่เขาปลูกได้บ่
ได้คือกันนะมีน้ำ
เขาจะเอาน้ำจังได
เฮาก็หันมีน้ำแรงน้ำสาเฮาก็จูบใส่เรื่อยๆก็บ่มีปัญหา
อ่า อ๋อ
หันน้ำคลองแห้งคักแล้วเนาะเก่งน้ำคลองจะลด
บ่ยายอืม
อืม อันนี้ห้วยน้ำแดงมามีน้ำจูบน้ำแต่ผมกับ
ครับ
<laughs> งัวมาลามเย็น
เอ อแสดงว่าอยู่ทั้งพุ่นอยู่ทั้งพุ่นก็
ไป อันนี้ฝุ่นแปลงเด้อ
มีคือกัน
นี่แหละเนาะ
หลายทำนี่บ่
โอ้ยหนาแล้วต้นมันน่ะ
เอาไปเบิ่งขึ้นไปเบิ่งเทิงๆกันตัวนี้
นี่นี่เก่าเอียง <laughs> เอาอยู่หม่องนี้เด้นี่กูมือเด้นี่
บ่ อ๋อหมองนี่
มื้อนก็ได้อีก
อ่า
นี่แหละมันท่วมหนาของมัน
อืมเขาก็ย่างเก็บควันขึ้นมา
ครับ ครับครับ
คันคันเขาเก็บแล้วมือหนึ่งเขายักมือเขาจะได้เก็บเท่านึง
ห่วย
ตามตาที่เก็บ
มันต้องไปตลาดคู่มือเด้โอ้บ่แม่นคู่มือ
ไอ้ตลาด
ไปตามตลาด
เออ
นัดของเขานี่ล่ะ
เออ
บามือนึงเท่านั้นล่ะ
ครับครับครับก็คือ
<laughs> น้องก็ไป
ก็คือเก็บขึ้นมาเลย
เออ
อืม พูดถึงการปลูกกับปลูกง่ายมันบ่ตามีโรคบ่ตาเนี่ย
ปลูกง่ายบ่ได้ยากหึ
มีโรคภัยไข้เจ็บบ่อันแม่งอันนี้
เอ้า
ผักบุ้งเฮานี่
มันก็ คันเป็นน้ำไหลมันสิบ่มีผมว่า
มีบ่ ขนำโรคโรคมันเนี่ยโรคภัยน่ะ
น้ำผ่านคือครับ ครับมันสิเขียวไปตลอดคืออยู่กรุงเทพแต่กรุงเทพมันเป็นน้ำผ่านเนาะ
อ๋อ ครับครับครับ
มันก็สิงามไปเรื่อยอันนี้มันมีน้ำผ่านแล้วเดี๋ยวทดลองเบิ่ง
เออ
มันสิเป็นจังไดนะผมก็
เออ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 นี่
ผมก็ยังก็ปลูกปีแล้วนี่ล่ะ
เออเพิ่งปลูกปีแรก แต่ว่าก็ได้รายได้มาอยู่มื้อละสองร้อยสามร้อย
ก็ได้ครับบ่มีปัญหาทั้งนั้นครับงามได้อยู่แล้ว
เออเออ เออนี่
คันมีน้ำใส่เฮ็ดได้ก็บ่อันนั้นว่า
เอออืมอืมสุดยอดสุดยอด
มัน เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีดยมฉีดยามันเป็น
ครับครับครับ แม่น
อันนั้นนะผักบุ้ง
ครับ
อันนี้มันเรียนที่เดียวโลด
เพราะเอา เอาอันตาลุงสนั่นผักบุ้งอันที่เป็นเม็ดนะช่วงนี้นะช่วงเบื้องสองสามเดือนก่อนปิดเทอมนะ
อืม เออเออ
สามผมไปถามนะสามบ่แม่นมันถูกช่วงนั้น
แพง บอกโอ้ช่วงนั้นเออผมก็เออเทือกเทือกเทือกหลายเออ
ช่วงก่อนนั้น เออเออเออ ถูกอีหลีเออมามือ
เออ
มามือนี้นี่โว้ไม่ธรรมดา
เออ แพงเลยเย็นนี่แพงเย็นนี่พอมันมันมันฝนตกว่าหัน
เขา เออเออโลหนึ่งบ่แม่นธรรมดาได้ช่วงนี้นะเออโลละสามสิบสี่สิบบ่ได้แม่นบ่
เออเออแม่นแม่นถือถือ มันฝนตกว่าหัน <laughs> มันก็ได้แหละ
ช่วงมันนึงสามโลสามโลสิบห้าบาทนึงเขาเจ้าเดือดร้อนได้
ครับครับ เออ แม่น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 
ช่วงก่อนก่อนฝนนะ
อืม
บัดมา
อืม
หนาเฮ็ดหน้านี่ว่ามันฟุ้งจวกเลยโลหนึ่งสามสิบสี่สิบได้การอยู่ผักบุ้งแต่ว่า
เออพุ่งเออ เออได้เออได้อยู่ช่วงมันได้
แล้วแต่คนมักเนาะการกินผักบุ้งเนาะ
ครับครับครับอืม
ผักบุ้งอันนี้ก็เฮาก็ไปเฮ็ดแนวกินได้หลายอย่าง
อันนี้โอ้ได้การแล้วนี่ ยำในวบวบโลดได้การโอ้มัก
เออได้การได้การเออสิ
มันสีมันก็สวยงามนะกว่ากันนะผม
ครับครับครับ เอาอันบัดแล้วเฮาไปเบิ่งแล้ววิธีการปลูกการปลูกก็เลี้ยงปลูกง่ายๆเนาะลุงนะเนาะอืมป้า
ครับครับครับง่ายโพด พวกบุง
เออนี่แหละก็คือมีรายได้
ครับ
ผู้ใหญ่ได้ได้มื้อละสองร้อย สามร้อยได้แล้วแต่มื้อสลับ
อ่าครับแล้วแต่เขาจะเอาหน่อยเอาหลาย
บ่แม่นว่าเฮาสิขายแต่ผักบุ้งเฮาก็ขายหลายอย่างบักเขือบักเออ
โอ้ยหลายอย่างครับมันหลายอย่างเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปผมสิพา
อืม
ตาเพิ่นย่างเบิ่งสวนเพิ่นมันเป็นแหล่งศูนย์เรียนรู้ตรงนี้
ศูนย์เรียนรู้ครับ
โคกหนองนาโมเดล
โคกหนองนาโมเดลครับ
คุณลุงสนาน
ครับ
เนี่ย การเอาตาฝากถึงเกษตรกรทั่วประเทศไทยลุงสนานเกี่ยวกับการปลูกผักบุ้งเฮานี่ เฮาคิดจังไดแนวคิดตาของลุง
มันก็
อ่า
ผมก็ยังก็สิเริ่มเบิ่งเฮ็ดเบิ่งอะนะ
เออเออเออ
ก็สิว่าบ้านนี่ให้ข้อมูลหยังหรอก ให้เฮ็ดให้เฮ็ดไปซะก่อนอยู่กินไปก็กะเพียงก็ได้อยู่
เออเออ ได้อยู่
เออพอดี
เอาเราเปิดครูเขาเจ้าอยากได้สายพันธุ์มันนี่เขาเจ้าเฮ็ดจังไดเขาเจ้าขายจังไดมาจังได
ก็มาซื้อเอาล่ะครับ
ซื้อเขาเขาขายจังได
เขาก็ขายเป็นกำเครื่องเฮานี่ล่ะ
บ่
อืมครับ
กำละเจ้าละสิบไป
ครับ
เอาไปปักลงผู้ใดมี
อืม ไปปักเอาโลดเพื่อให้มีแรงพวกปลูกอะ
อ๋อ เอาคันผู้ใดอยู่พื้นที่บ้านพังโคตรเนาะอยากได้สายพันธุ์ผักบุ้งแก้วงามๆเบิ่งเนี่ยงามอีหลีเด้ผู้ใด
อ่า อ่า อืม อืม อ่า
นี่ผู้ใดเขียวตัวอ่อนๆเนาะ
นี่แหละ อ่าครับครับ
มาติดต่อลุงสนานมีเบอร์โทรศัพท์บ่
บ่
ใหญ่
เบอร์ทำได้บุละครับ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวให้เพิ่นเข้ามาพื้นที่นี่เฮาคันคันใช้บางโคนเฮาสิเข้ามาจังได
โอ้เขามาตามมาบ้านซุกไปก็เลี้ยวขวามานี่แหละครับมันมีป้ายโคกหนองนาเขาอยู่ครับ
เอออ๋อเรียกว่านี่ไม่ป้ายอยู่ เขียนว่าลุงสนาน
ลุงมันมีลุงสนานหอกแก้วโมเดลอยู่หันทางเขามีอยู่ครับ
โคกหนองนาโมเดล อ่าสุดยอดสุดยอดเมื่อนี้มาเบิ่งผักบุ้งก่อนนี่คือแนวทางการการปลูกของคุณลุงสนานกับคุณคุณยายคุณป้า ป้าเพิ่นก็เป็นแผนกกันล้างทำความสะอาดเอา
เรื่องครับ
ป้าเอาอยู่ดีมีแห้งมื้อนี้บ่กวนแล้ววันนี้เอาขอบคุณมากขอบคุณครับคุณป้าขอบคุณครับนี่ครับ
ครับครับครับ
ครับวันนี้ก็ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุด มาชมการปลูกนี่ครับผักบุ้งแก้วราคาก็ดีเอ้ได้การสุดยอดเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อ
ใช้อีกละบาด ไปใช้อีกบาด
รับชมคลิปใหม่ๆสุดยอดครับ
อาจารย์นั่นว่า
ครับ